สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะวันที่ 3 พฤษภาคม 67 ครับ มื้อนี้เก่ามาเชียร์ก็จะมาสรุปตัวเลขครับผมครับเพื่อเป็นข้อมูลตามต่อครับผม งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 67 ครับพี่น้องเนาะครับเมื่อวานนี้ก็มี แม่ FC เพิ่นโทรมาครับผมหลังเลขออกเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนำสูตรร้อยมาลัยเก่ามาเชียร์ครับผมครับ เพิ่นว่าเพิ่นได้มานำ7งวดแล้วครับผมครับ ดีใจกับแม่เด้อครับผมครับ กับเพิ่งจะมาประกบคู่ให้พี่น้อง2งวดครับผมบ่ว่าจะเป็น98แล้วก็17ครับพี่น้องเนาะเลขดึงออกมาจากร้อยมาลัยครับผม แล้วก็เลขพ่อหลองครับพี่น้องเนาะกลับมาตามนัดอยู่ครับเลขป้าดาครับผมครับ เด่นทั้งไทยทั้งลาวมื้อแลงนี่ กะเบิ่งครับพี่น้องเนาะเบิ่งเป็นแนวทางเอาครับผมเลขป้าดาและอีกหลายๆเซียนครับผมครับ มื้อนี้ก็อากาศร้อนเด้อครับผมครับเหงื่อแตกแล้ว <laughs> ครับ แล้วก็หมู่บ้านก็ เหงื่อแตกคือกันครับผมครับ ถือว่าตุบหนีพอดีครับพี่น้องเนาะครับผมตุบหนีพอดีสอมไป100 <laughs> ครับน้ำเจี้ยก็บอกให้ฟังแล้วครับเอา คลิปนี้ครับพี่น้อง ก็จะมาสรุปเป็นข้อมูลครับผม ครับจังใดกัน ตามกันต่อเด้อครับพี่น้องตัวเลขครับมีเขามีหลุดครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งไปนำกันครับผมเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้องที่เฮ็ดสูตรมาไล่อร่อยมาไล่คือเก่าครับผมครับ เบิ่งเป็นข้อมูลเด่น3ตัวครับพี่น้องเนาะวางหัน5 2 1เล่งไว้2กับ5ครับผม1มาครับพี่น้องเนาะครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังชุดสรุปเป็นข้อมูลครับผมเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปูครับขอบพระคุณทุกๆเซียนครับผมที่เพิ่น ให้แนวทางตัวเลขมากครับผมแบ่งปันสู่พี่น้องที่กับมีเขาไม่รู้เป็นธรรมดาครับพี่น้องเนาะ สู่กันต่อตามกันต่อเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ ทุกๆท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังตัวเลขกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผมครับ ไปเบิ้งชุดสรุปเลขในงวดที่ผ่านมากันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมป้าดาครับพี่น้องเนาะเด็ดทั้งไทยและลาวครับผม ครับให้แม่มาขึ้นเวที เก่ามาเชียร์ครับผมรัฐบาลไทยครับไม่ทำให้ผิดหวังครับผมครับเลข7คู่ครับพี่น้องเข้าที่ตัวกลับด้วยครับผมเลขบนเข้า61ครับ นี่ครับผม เลขของป้าดาครับหลักลอยเพิ่นหลุดครับผมเลขออกบน116ครับพี่น้อง เลขล่างเพิ่นบ่ได้ประกบคู่แต่ว่าเพิ่นให้เด่นล่าง เข้าที่1ครับผมเลขมาครบล่างก็17ครับพี่น้องเนาะเพิ่น ประกบถ้า07กับ27ครับผมครับป้าดาครับพี่น้อง ลาวพัฒนานำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับผมมีคลิปสรุปครับพี่น้อง FC บ่ทันคลิปใดครับผม ตามใดครับพี่น้องเนาะ สูตรร้อยมาลัยครับพี่น้องครับ 3ตัวนี้ครับพี่น้องเนาะ ว่างหันมาเก้าครับผมไปบนล่างงวดนี้1ครับผมไปบนล่างเหมือนกันครับผม ครับ เดี๋ยวเก่ามาเชียร์จีผ้าพี่น้องเฮ็ดคือเก่าครับผม เด่นบนล่างงวดนี้จะเป็นตัวไหนครับผมคลิปหน้าเจอกันเด้อครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกัน เลขสูตรร้อยมาลัยครับผมสูตรนี้แม่บางบัวทองสอนเก่ามาเชียร์ครับผม ครับ สอนเก่ามาเชียร์ แต่ว่า ตอนแรกเป็นหลักร้อยครับพี่น้องเนาะหลังๆมานี่เป็นเลขเด่นไปเลยครับผมครับแรกๆนี่เป็นหลักร้อยครับ เพิ่นก็สอนให้เบิ่งจุดนี้ครับผมแล้วก็มีอีกหลายจุดอยู่ครับพี่น้องซอยกันเบิ่งเอาเด้อครับผม เลขว่างหันออก17กับ16ครับผม นี่จุดหนึ่งครับพี่น้องนี่ก็บ่แน่เด้อนี่ ว่างหันบวกกันได้5ครับผม ไปหลักร้อย งวดนี้บวกกันได้6ครับผม8บวก8เป็น16ถ้าบวกลงไปอีกครับพี่น้องเนาะ6นี่มา หลักหน่วยครับผมงวดนี้ งวดว่างหันได้5ครับผม ได้หาคือ7กับ8นี่แหละครับผมถ้าจำไม่ผิด ได้หาไปหลักร้อยงวดนี้ไปหลักหน่วยเด้อครับผมนี่ก็จุดหนึ่ง น่าสนใจอยู่ครับพี่น้องเนาะค่อยๆเบิ่งไปครับ พี่น้อง FC ก็เฮ็ดเป็นอยู่ครับผมเสียเป็นก็เฮ็ดเป็นแต่ว่าจุดเบิ่งนี่ครับผมที่แตกต่างกันไปครับ ก็มาเชื่อก็ยึดหลักตรงนี้แหละครับผม ตั้งแต่ปีใหม่มากครับพี่น้องเนาะ3ตัวนี้ต้องมีให้เห็นครับผมพี่น้อง FC ก็เห็นเก่ามาเชียร์ไล่ให้เบิ่ง ย้อนหลังให้เบิ่งตลอดครับผมเฮ็ดให้เบิ่งพร้อม ครับ เอามาตามกันต่อเด้อครับพี่น้อง งวดนี้จะเด่นตัวไหนครับผมจุดนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับ ครับแล้วก็มาประกบคู่ให้พี่น้องพร้อมครับผมดึงอยู่ในรอยมาไล่นี่แหละครับพี่น้อง ว่างหันกันดึงมา98งวดนี้ ได้9คู่ครับผม ได้17ครับ เกินไว้ให้พี่น้อง FC นะครับผมว่างวดนี้ ได้น้อยกว่างวดนี้ครับผม งวดที่มานี่ ได้น้อยครับผม แต่ว่ากับบ่สู่งวดที่ว่าได้98ครับผมนั้นได้4ตัวครับ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อครับผม เลขพ่อหลองครับพี่น้องเนาะ พ่อประกบให้เลยเพราะว่าพ่อมักถ้า7มาสิมี70กับ71ครับ มาตามนัดครับพี่น้องเนาะ ถ้าหากับ2มานี่ประกบง่ายมากเลยครับพี่น้องแต่ว่า1มานี่เก่ามาเชียร์ก็บอกอยู่ว่า ถ้ามาเน้นบนครับผมแต่ว่าเพิ่นกับไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับผมงวดนี้เข้า17พร้อม ครับเข้า17เน้นบนครับพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์บอกว่าเน้นบนครับผมนี่ ถ้า1มาเน้นบนครับ นี่ครับผม วิเคราะห์ตัวเลขให้พี่น้อง FC ครับผมก็ดีใจเด้อครับผมถ้าพี่น้อง FC ก็ติดบ่ว่าจะเป็นเลขพ่อหลองครับผมช่วงนี้เพิ่นก็ถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะเพิ่นเอาอยู่ครับผมแถวล่างไม่มาด้วยกันครับผม เลขดังๆ ทั้งนั้นเลยครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็น 69 59 52ครับผมเอาครับพี่น้องจังค่อยมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะครับผมครับ คุณลุงลอตเตอรี่ครับผมครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมงวดนี้เลขวิ่งลุงลอตเตอรี่ ครับ6ครับพี่น้องเนาะล่าง1กับ7ครับผมกอดคอกันมาครับ ตามกันต่อครับผม พ่อไพบูลย์ครับผมพ่อไพบูลย์ครับ0กับ1ครับผมเลขเด่นเพิ่นเข้าที่1เด้อครับพี่น้องเลขในตารางลงล่างครับผม17ครับ พอประกบคู่16เลขออก พอประกบคู่19เลขออก16ครับ ปู38ครับพี่น้องเนาะครับผม วิ่งบน6ครับผมปูบอกวิ่งบน6แล้วก็ มาครบบนปูให้ เข่าเด้อครับผมปูเน้นที่6เลยครับผม เสียดายปูหมัก62กับ68ครับ ปู38ครับผมปูดังในย่านนี้ก็ว่าได้ครับ เจ๊ปูเมืองอุบลครับพี่น้องเนาะ เข้าที่1เด้อครับผมครับชุดประกบเด่นเดินดีเพิ่นหลุดครับผมครับ เลขพ่อบินเดี่ยวครับพี่น้องเนาะครับผมเลขเด่น136ครับผมเสียดายเลขเหรียญเพิ่นบ่มาครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวก็มาเชื่อจะไปถามพอเลขเด่นบนตัวนี้นะครับผมมากได้นี่ เพราะว่า10หน่วยบนของเพิ่นติด1อยู่ครับผมครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้136นี่เพิ่นได้มาจังไดครับผมเดี๋ยว น่าจะเป็นหลักร้อยหรือว่าเลขที่เขาไปแทรกครับผมเพิ่นบอก136นี่ตัวนี้น่าสนใจได้อครับพี่น้องเดี๋ยวก็มาเชื่อสิไปถามเพิ่นเบิ่ง เทียบใกล้ใส่กับเลข10หน่วยบนนะครับผม เสียดายครับพี่น้องเนาะเลขเพิ่นบ่มาครับผมงวดนี้ เลขเหรียญ เลขแม่หนองบัวครับผมครับ เลขตัวนี้น่าสนใจครับผม น่าสนใจครับผมตัวนี้ครับ0126เด่นต้องมาครับผมบนที่ครับพี่น้อง อาจารย์พานทองครับพี่น้องเนาะ1 2 3เด่นเพิ่นเดินดีแล้วครับผมว่าหันเข่าลักลอยครับผม งวดล่าสุดนี่ครับ เข่า ลักลอยกับลักสิบครับ1 อาจารย์ชายแดนครับพี่น้องเนาะครับผม สูตรสี่เซียนครับเข้าที่6ครับผม ประกบคู่62ครับผมเลขอาจารย์ไม่มี1ครับเสียดาย แม่กุมภวาปีเด่นบนล่างครับพี่น้องเนาะ เด่น7กับ6เลยครับผมเป็นขีดเส้นใต้เลยแต่ว่าเพิ่นประกบคู่ว่าเขา เพิ่นเอาไปวิ่นกันได้นี่ครับพี่น้องเนาะ เสียดายครับผม แต่ว่าตัวเด่นนี่เพิ่นเขาเลยครับผม เด่น7กับ6ครับผม พ่อเซียนสุพรรณครับพี่น้องครับผมครับเด่นเข้าที่6ครับ เซียนเขาใหญ่ครับพี่น้องเนาะตรงนี้ผ่านไปครับผม ดับบน10หน่วย6ครับ แต่ว่าหลักร้อยเข้าที่1ครับผม หลักร้อยเข้าที่1แม่มินบุรีครับผม เด่นบนเข้าที่6ครับ เซียนหนองนาคำครับผมเพิ่นเน้น7ครับพี่น้องเนาะบนล่างเน้น7เพิ่นประกบคู่ว่าเขาครับผมครับ ปู่พ่อสำเนียงครับผม งวดนี้หลุดเด้อครับผมหลัก10เพิ่นครับ กอดข้อกันล่วงลางเลยครับพี่น้อง1กับ7ครับผม งวดนี้ปู่พ่อสำเนียงหลุดครับผม ตั้งแต่ตามมาหลุดครับผมหลุดทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องเนาะ ครับ เซียนหนองคายครับผมกับหลุดคือกันเพิ่น สูตร2เพิ่นนี่ประกบคู่เพิ่นเป็นโล่งลางครับผมครับ แม่ละเอียดครับพี่น้องเนาะ ดับไม่อยู่ครับผมบน6เด่นล่างเข่าที่7เด้อครับผม เด่นล่างนี่เดินดี2งวดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวงวดหน้าล่องสิตามเด่นล่างเพิ่น พี่ประกายครับผม เด่นล่าง0กับ1ครับผม เข้าที่1ครับพี่น้องเนาะ เด่นล่างเข้าที่1ลองจะมาเบิ่งเด่นล่างแม่ละเอียดครับพี่น้องครับผม เพิ่นจะหาครูของเพิ่นอยู่ ครับ จานสายบุญครับผมเลขติดล่างเข้าที่7ครับผมประกบคู่ บ่เข่าครับพี่น้องเนาะ เสียดายครับผม07ครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็เป็นข้อมูลให้พี่น้อง FC เด้อครับผมเกาะติดไว้ ตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะครับตัวเลขครับผมบ่ว่าเซียนใดครับผมเขามาเชียร์เดี๋ยวจะนำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับพี่น้องครับผม เพิ่นก็มีเขามีรุดเป็นธรรมดาครับผมเป็นกำลังแรงใจ ทั้งเซียนทั้งพี่น้อง FC และก็ เก่ามาเชียร์เองครับผมครับสู่กันต่อเด้อครับพี่น้อง ครับแนวทางตัวเลข ครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะ มานำเสนอเป็นลำดับต่อไปครับผมครับแต่ละเซียนครับผมเพิ่น อาจจะให้ต้องงวดก็มีครับพี่น้องเนาะบางเซียนบางท่านครับผมยังไงตามกันต่อสู่กันต่อครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครับแล้วก็มีโชคมีลาภไปนำกัน สู่กันต่อครับพี่น้องเนาะ16 พฤษภาคม 67 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ